สวัสดีค่ะ วันนี้ Loogmoo มาใช้บริการไฮฟูที่ Bangkok Clinic Royal สาขาชลบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะมาทำโปรแกรมไดโอดแขนล่างกับขาล่างไปด้วยเลยค่ะ
ใครเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาและเดินทางบ่อยนะคะ Loogmoo แนะนำคลินิกนี้เลยค่ะ เพราะเขาอะมีถึง 5 สาขาด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางกะปิที่กรุงเทพ สาขาพัทยากลาง พัทยาสุขุมวิท สาขาชลบุรี แล้วก็สาขาระยอง แล้วคลินิกที่นี่นะคะ ตกแต่งหรูหราสะอาด มีแพทย์มีใบอนุญาตประจำคลินิกเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ เอามาเริ่มทำไฮฟูกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกพี่พนักงานเขาก็จะ clean หน้าให้ Loogmoo ก่อนนะคะ แล้วคือพี่พนักงานนวดหน้าดีมาก อยากจะเคลิ้มหลับไปเลยบนเตียงค่ะ หลังจาก clean หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พนักงานเขาก็จะวิเคราะห์ใบหน้าของเราให้ฟังค่ะ
เนี่ยจะมี ความหย่อนคล้อยมากกว่าฝั่งนี้
ค่ะ
นี่เห็นไหมจะมีออกมานิดนึงช่วงนี้เห็นไหมขออนุญาตยิงฝั่งนี้ก่อนยิงฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ร่องแก้มฝั่งเนี้ยจะลึกกว่าฝั่งนี้นะคะนี่เห็นชัดไหมเป็นร่องเลยฝั่งนี้ยังมีความฟูนิดนึง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคค่ะ จะเก็บ ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะเราก็ค่อยให้ดูกระจกหนึ่งรอบนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จากที่ฟังพี่พนักงานวิเคราะห์มาเมื่อกี้นะคะ Loogmoo ก็จะมีปัญหาแก้มเยอะหน่อยนะคะ เป็นสาวแก้มป่อง แล้วก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าแก้มของเรามีขนาดไม่เท่ากันด้วย แถมยังมีปัญหาร่องแก้มด้วยนะคะร่องแก้มก็ยังไม่เท่ากันอีกค่ะปัญหาสาวแก้มป่องยิ้มเก่งไม่ไหวนะคะเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่พนักงานเขาก็จะช่วยเก็บเหนียงให้ Loogmoo นิดนึงด้วยนะคะ Loogmoo มีเหนียงนิดหน่อย แล้วที่ Loogmoo ชอบมากที่สุดนะคะทำไฮฟูที่นี่ไม่เจ็บเลยสักนิดค่ะ Loogmoo เคยไปทำไฮฟูที่หนึ่งมานะคะ คือมันเจ็บมาก เจ็บจนต้องขอโปะยาชา แล้วก็ยังเจ็บอยู่ แต่ของที่นี่นะคะทำแล้วไม่เจ็บเลยจนเราแบบเอ้ย แปลกใจทำไมเราทนได้ ตอนแรกก็กลัวว่าที่เราไม่เจ็บอะมันไม่เห็นผลหรือเปล่า แต่พี่พนักงานเขาบอกว่าเฮ้ยขึ้นนะ ตึงนะเขาเอากระจกมาเทียบผลลัพธ์ซ้ายขวาให้ดู คือแตกต่างกันมากค่ะทุกคนแบบนี้เลย
ร่องชัดเลยคุณหมู
ค่ะอ๋อชัดจริง
ชัดเลย
อืม ไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องร่องแก้มขนาดนี้
ใช่จ้ะ
แบบที่อื่นที่ไปทำเขาไม่เน้นร่องแก้มให้ขนาดเนี้ย
ช่วยใน ระดับหนึ่งใช่ค่ะแต่ถ้าแบบไอ้นี่ตรงจุดจริงๆเขาก็จะขึ้นแบบนี้
อืม ค่ะ
อ่ะมาทั้งที Loogmoo ก็ขอใช้บริการเลเซอร์ขนที่นี่ไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีโปรถูกมาก Loogmoo ทำทั้งขนแขนขนขาไปเลย มาที่เดียวครบจบจริงๆ และพี่พนักงานคือน่ารักมากนะคะ ชวนคุยแนะนำการดูแลหลังเลเซอร์ละเอียดมาก คลินิกก็ให้บริการดีมากเลยนะคะ มีเครื่องดื่มขนมให้ทั้งเซตแบบนี้เลยน่าอร่อยที่สุดถึงคลินิกแล้วได้กินขนมคือแบบชื่นใจมาก หรือใครให้คุณแฟนพามานี่ไม่ต้องกลัวเขาเบื่อเลยนะคะ นั่งกินขนมรอที่คลินิกชิวๆไปเลยค่ะ